ในคลิปนี้ก็จะพามาสุ่มสกิลสัตว์เลี้ยงใหม่จากตู้ Capsule Machine นั่นเอง ซึ่งจะมีให้เราสุ่มเฉพาะวันเสาร์และก็วันอาทิตย์นะ สัปดาห์นี้ก็จะเป็นสัปดาห์แรกเลย ที่เราจะสุ่มสกิลใหม่ได้ เพราะเพิ่งมีการอัปเดตเข้ามาในวันพฤหัสที่ผ่านมานี่เอง สำหรับรายละเอียดสกิลใหม่เนี่ย ก็เดี๋ยวผมพาไปดูที่ร้านค้ากันเลยนะ สกิลใหม่ที่เข้ามาเนี่ยมีทั้งหมดอยู่ 6 สกิล จะแบ่งเป็นของสัตว์เลี้ยง 3 สกิลนะ แล้วก็ผู้ช่วย 3 สกิล จะมี ATK Defense แล้วก็ HP เลย สำหรับสกิลเวล 5 เนี่ย ATK จะได้มา 664 หน่วยนะ ตีเป็น bloodline 5% เข้าตัวเราเนี่ย จะได้มา 33 หน่วย ส่วน Defense เนี่ยให้มา 704 หน่วย bloodline 5%เข้าตัวเราก็ 35 หน่วยนะ แล้วก็ HP ให้มา 10,000 หน่วย bloodline 5%เข้าตัวเราก็ 500 หน่วย ซึ่งสัตว์เลี้ยงกับผู้ช่วยเนี่ยก็ให้เหมือนกันเลย เมื่อกี้ผมได้ไปไล่ดูรายละเอียดสกิลของผู้ช่วยแล้วก็สัตว์เลี้ยงมานะ รู้สึกว่า HP เนี่ยจะเป็นสกิลเดียวที่สามารถฟิลเป็นเลเวล 6 ได้ ตามรายละเอียดข้างล่างเลย ส่วน Defense ATK แล้วก็สกิลเก่าอื่นๆเนี่ย ผมลองไปไล่ดูมาแล้ว มันจะไม่มีบอกเลยนะ ซึ่งผมคิดว่าในอนาคตเนี่ย เราน่าจะได้ทำสกิลเลเวล 6 กันทั้งหมดเลย ก็คงได้ฟาร์มช้างกันยาวๆนะ ส่วนวิธีการหาสกิลใหม่เนี่ยสำหรับสัตว์เลี้ยงจะหาได้จากการสุ่มตู้ Capsule Machine นะ ในวันเสาร์และก็วันอาทิตย์ ส่วนผู้ช่วยเนี่ยจะหาได้จากการปลดปล่อยผู้ช่วยนั่นเอง ก็เดี๋ยวไปดูที่เมนูผู้ช่วยเลย ทางขวาล่างเนี่ยจะมีเมนู Release อยู่ ซึ่งจะเป็นการปล่อยผู้ช่วยทิ้งนั่นเองสำหรับเลเวล1เนี่ยไม่เกิน 20 จะได้ใบสกิลเลเวล1มานะ 21 ขึ้นไปเนี่ยเป็นเลเวล2 41 ก็เป็นเลเวล3 แล้วก็ 61 เนี่ยจะเป็นเลเวล4 ส่วนวิธีการไปจุดสุ่มสกิลเนี่ย ก็ให้เรากดไปที่เมนู perk ทางขวาบนเลยนะ มาที่อีเวนต์จะเห็นได้ว่าจะมีกิจกรรม Lucky Skill Pack นะ ก็กดไปเลย มันจะพาเราไปจุดหมู่บ้านนะ เพื่อไปแลกสกิล ต่อมาเราก็ไปจุดตรงนี้เลย จะมีตู้ไก่ให้แลกสกิลไว้อยู่
Wow.
ตามรายละเอียดเนี่ย ตู้ Capsule Machine เนี่ย มันจะใช้ได้วันเสาร์และก็วันอาทิตย์นะ ใช้ได้วันละ 3 ครั้ง ก็คือ 30 ฟองนั่นเอง ซึ่งรอบหนึ่งเนี่ยจะใช้ 10 ไข่แล้วก็ 1,000 แคลอรี่นะ จะ reset ตอนตี 5จะมีโอกาสสุ่มได้ตั้งแต่สกิลเลเวล1จนถึงเลเวล5นะ ส่วนไข่ที่ใช้สุ่มเนี่ย มันจะใช้เป็นประเภทเมาส์นะ แต่ผมพาไปดูที่ request ก่อน ทุกคนจะได้เห็นภาพไปด้วย ไข่ฟ้าเนี่ยจะมีอยู่2ประเภท เอาแบบเมาส์ก่อนแล้วกัน แบบเมาส์เนี่ยจะเป็นไข่ฟ้า สัตว์ใหญ่ทั่วไปนะ มันจะขึ้นตรงชื่อเลย มันจะมี tier มี type อยู่ type เนี่ยมันจะเป็น mouse embryo นะ แต่ถ้าเกิดเป็นสัตว์ตัวเล็กอะ ยกตัวอย่างเป็น หาก่อนนะ เอาหนูแล้วกัน กระต่ายแล้วกัน เราจะเจอตอนขุดแร่บ่อย สัตว์พวกนี้เนี่ยมันจะเป็น type companion egg นะ จะเป็นสัตว์ตัวเล็ก ซึ่งใช้ไม่ได้ โอเค ก็มาเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่า ขอแค่ skill ใหม่ก็พอนะ ATK อยากได้มากๆ ก็ติ๊กไปเลย ไข่ที่จะลง ไข่ม่วงไข่ทองก็ใช้ได้นะ แต่ไม่คุ้ม โอกาสที่มันจะ drop ก็เหมือนกับไข่ฟ้าทั่วไปเลย เช็คแป๊บ โอ้โห เกลือ เอ้ย ได้มา skill หนึ่ง ได้เป็น DEF มา ไป อีก10ฟอง เมื่อกี้เห็นว่า2อยู่นะ โอเค ได้ HP เวล2มานะ ต่อเลยอีก10ฟอง เอ้ย เวล3แต่เป็น skill เก่าอ่ะ เมื่อกี้ผมเห็นมันผ่านอยู่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ skill ใหม่นี่หว่า ATK level 3ว่ะ เอาเรื่อง วันนี้ดวงใช้ได้อยู่เนี่ย ได้ ATK level 3มา HP level 2แล้วก็ DEF level 1มานะ คุ้มอยู่ คุ้มอยู่ รอบนี้ โอเค ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ย ผมจะมาสุ่มใหม่นะ โอเค คลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละ ถ้าใครสงสัยอะไรเนี่ย ก็สามารถสอบถามผมใต้คอมเมนต์ได้นะ บ๊ายบายครับทุกคน